นี่คือรายการหนึ่งถ้วยกาแฟทาง Podcast หนึ่งถ้วยกาแฟวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวการรัฐประหารอองซานซูจีนะครับเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา วันนี้ก็เข้าวันที่4เข้าไปแล้ว มาจากสถานการณ์การรัฐประหารในเมียนมา หลังจากที่ พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาได้ควบคุมตัวนางอองซานซูจี หัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือเรียกย่อๆว่า NLD แล้วก็ควบคุมตัวนายวินมิน ประธานาธิบดีเมียนมา หลังจากนั้น พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน พร้อมทั้งให้สัญญาว่าขอเวลาอีก1 ปี จะกลับมาเลือกตั้งใหม่ ทีนี้เราก็มาดู ความเห็น เพราะว่าความเห็นบางคนเขาก็เห็นด้วยกับซูจี ว่าถูกต้องแล้วที่ทำมาทั้งหมด นะครับ และบางส่วนก็เห็นด้วยกับทหาร รัฐประหารแล้วก็ดีแล้วนี่ มีสองฝ่ายครับ จากการมีสองฝ่ายแล้วเป็นค้นคว้าหาข้อมูลมาไปเจอข้อมูลที่ไม่ค่อย เห็นด้วยก็มีและเห็นด้วยกับการรัฐประหารก็มีครับทีนี้ก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังคนละมุม มุมที่เห็นด้วยกับการรัฐประหารของทหารนั้น ก็ไปดูในเฟซบุ๊กของนิพัทธ์พร เพ็งแก้ว ซึ่งเธอนั้น เป็นนักเขียนด้านสิทธิมนุษยชน ได้โพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมาจากการสัมภาษณ์เพื่อนสัญชาติพม่า และ คนของกลุ่มชาติพันธุ์ในช่วงที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลาการปกครองของ คณะนางซูจี โดยระบุว่าทหารพม่าได้เข้าจับกุมนักการเมืองท้องถิ่นที่รัฐบาลซูจีของพรรค NLD แต่งตั้งให้ทำงานอยู่ตามพื้นที่ต่างๆดังที่ท่าขี้เหล็ก นะครับเมืองในรัฐฉาน ผู้นำท้องถิ่นพรรค NLD ของซูจีก็โดนรวบแล้วตอนนี้ไม่เหลือ และตามเมืองต่างๆทหารก็ได้เข้าล็อกตัวผู้นำ ที่รัฐบาลซูจีแต่งตั้งไว้แล้ว แต่ผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มชาติพันธุ์ที่ทำงานทางการเมืองโดยตรงก็ยังไม่ได้โดนอะไรในตอนนี้นะครับ สำหรับในประเทศเมียนมาได้ประสานงานกับเพื่อนสัญชาติพม่าที่อยู่ในเมียนมา เขาบอกว่าชีวิตชาวบ้านทุกอย่างก็ยังสงบอยู่ยังไม่มีอะไร ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่เพิ่งมีประกาศเป็นทางการในทีวีพม่าว่ามีการแต่งตั้งอูมินสวย ซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีคนที่หนึ่งขึ้นรักษาการประธานาธิบดีชั่วคราว แล้วก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศ1 ปีแล้วก็จะให้มีการเลือกตั้งใหม่ หลังจากนั้นให้โปร่งใสกว่านี้ทางทหารบอกอย่างนั้น เฟซบุ๊กของนิพัทธ์พรยังเขียนต่อไปว่าจากการสอบถามเพื่อนกลุ่มชาติพันธุ์ และติดต่อทางสื่อออนไลน์คุยกับเพื่อนในเมียนมาโดยได้รับทราบมาโดยตลอดหลายปี และรวบรวมเหตุการณ์รัฐประหารก็พบว่าการรัฐประหารในครั้งนี้ ทั้งประชาชนพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมาก เป็นส่วนใหญ่ ก็ว่าได้เห็นด้วยกับทหารครับ ประชาชนไม่เอาด้วยกับซูจีไปคนละทางเลย แต่นักการเมืองพรรค NLD สำหรับกลุ่มชาติพันธุ์แล้วแม้หลายปี มานี้ ในช่วงรัฐบาลซูจี ทางนางซูจีจะช่วยชนกลุ่มน้อยหลายอย่างแต่ก็เหยียบย่ำบีบคั้นชนกลุ่มน้อยอย่างมาก บังคับให้ผู้นำทุกกลุ่มชาติพันธุ์ต้องพูดภาษาพม่าในรัฐสภาครับ ไม่พอใจ นะ กระทั่งนักการเมือง NLD เองจะเสนอแนวคิดใดในสภาก็จะต้องเสนอประเด็นที่จะพูดในสภากับซูจีก่อน จึงจะได้รับโอกาสให้เสนอความเห็นในสภาได้นี่คือข้อที่หนึ่ง นะคือให้พูดภาษาพม่าในรัฐสภาใช่ไหมล่ะ ซึ่งชนกลุ่มน้อยไม่เอาไม่ชอบใจ นะ ทีนี้นักการเมืองเมียนมาจำนวนมากและกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มเจอเรื่องสุดแสบเขาว่าอย่างนั้นจากซูจีมาตลอด5 ปี จนกระทั่งมีนักการเมืองรุ่นใหม่ ทั้งของเมียนมาและชนกลุ่มน้อยไม่เอา LLD และเข้าร่วมกับทหารรุ่นใหม่ เข้าสู่สนามเลือกตั้งในช่วงการเลือกตั้งในปลายปีที่ผ่านมาคือวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 แล้วครับในช่วงนั้น ส่วนเพื่อนกลุ่มชาติพันธุ์ตอนนี้กำลังตรวจเช็ค ว่าจะเป็นการรัฐประหารระยะยาวหรือว่าแค่สั้นๆ1 ปี เพราะตอนนี้เป็นช่วงเลือกตั้งใหม่ๆเหลือเวลาให้เปิดรัฐสภาภายใน10 วันคือถ้าเปิดไม่ได้ภายใน10 วันก็จะมีการ เป็นผลอันโมฆะผลการเลือกตั้ง ทหารต้องการให้ผลการเลือกตั้งเป็นโมฆะเพราะโกงมากว่าอย่างนั้นอีกมุมหนึ่งนะครับเนี่ย และทางนางซูจีเองคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่อย่างแน่นอน เนื่องจากรัฐธรรมนูญเอื้อกับการใช้อำนาจของทหารมาก ดังนั้นทหารต้องยึดอำนาจแล้วครับเดี๋ยวถูกเปลี่ยนซะก่อน ตรงนี้กลุ่มชาติพันธุ์ก็ต้องการที่สุดในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา กลุ่มชาติพันธุ์ก็ถูกบีบบังคับอย่างที่สุดจากซูจีด้วย และกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากได้เมินเฉยไม่เอากับรัฐบาลซูจีไปมากแล้วด้วย ฟังดูก็แปลกๆนะครับ ฟังดูก็แปลกๆอยู่ผมก็ไม่ได้เชียร์ซูจีหรือฝ่ายทหารอะไร จากการประเมินสถานการณ์แล้วนี่ ดูว่าแปลกๆอยู่เช่นให้พูด ภาษาพม่าในรัฐสภาอย่างเงี้ยประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับพูดภาษากลาง ถ้าพูดภาษาลาวภาษาใต้แล้วฟังไม่รู้เรื่องอีกคนละเรื่องเลยทีนี้มันจะไม่เป็นแบบเดียวกันนะเอาเนี่ย ถ้าพูดถึงแล้ว นะครับเขาก็ทำถูกต้องแล้วนะในความเห็นผม แต่ความเห็นของพม่าบางคนบอกไม่ได้ถ้าฉันพูดภาษากะเหรี่ยงท่านต้องพูดภาษากะเหรี่ยงแล้วบางคนมันฟังไม่รู้เรื่องทำยังไงทีนี้ตั้งหลายภาษาใช่ไหมล่ะ ก็โอเคอยู่ <coughs> นะครับ มาฟังดูต่อไป ของ นักเขียนคนนี้นิพัทธ์พร เพ็งแก้วเนี่ย นะที่บอกว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชนแล้วไปสอบถามเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็บอกต่อไปว่า นะครับ ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเมียนมา แล้วก็ผู้ใหญ่กลุ่มชาติพันธุ์พบปะติดต่อกันก็มีความเห็นว่า ดีแล้วที่มีการรัฐประหารนะเพราะว่า NLD ของซูจีโกงเลือกตั้งมาก คนตายแล้วยังมีชื่อไปเลือกตั้งเลย บางคนมีชื่อเลือกตั้งอยู่ถึง 3-4 เมือง และการ ไปเลือกตั้ง ทุกเมืองนั้นบางคนก็ไม่มีบัตรประชาชน คนอายุไม่ถึงเกณฑ์ ก็ยังเข้าไปเลือกตั้งได้ หลายเมือง นะครับมีการลงคะแนนเสียง เกินจำนวนที่มีสิทธิ์จริงแล้วครับ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาในพม่ามีการโกงอย่างโจ่งแจ้งเละเทะมากกระทั่งทหารเอง นายพลมินอองไลน์ออกมาบอกหลายครั้ง ให้ตรวจสอบการโกงเลือกตั้งเพื่อให้เกิดความยุติธรรมก่อนเปิดสภา เพราะไม่เป็นประชาธิปไตยจริงไม่สะอาดไม่ถูกต้อง มินอองไลน์ ออกมาบอกหลายครั้งซูจีและ NLD ก็ไม่ฟังครับเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานี่ฝ่ายหนึ่งก็บอกอย่างนั้น และจะเปิดสภาให้ได้ จนเมื่อ 3-4 วันก่อนทหารกับ NLD ประชุมกันที่เนปิดอทหารขอให้มีการตรวจสอบการเลือกตั้งก่อน ที่จะให้ประชาชนได้เห็นความยุติธรรมความสะอาดโปร่งใสค่อยเปิด สภาได้ไหม แต่นางซูจีและ NLD ไม่ยอมยืนยันว่าจะต้องเปิดสภาให้ได้ นะครับ ผู้เขียนรายนี้ยังบอกอีกว่าการรัฐประหารในครั้งนี้คนเมียนมา และผู้นำทางความคิดของกลุ่มชาติพันธุ์ เห็นด้วย กับทหาร เพื่อนที่เคยถูกทหารพม่าจับติดคุกและต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาตลอดก็ยืนยันว่าดีที่มีการรัฐประหาร เขาเห็นด้วยกับการรัฐประหารเพราะทหารไม่ได้มายึดอำนาจเหมือนครั้งก่อน แต่ทหารมาเป็นนายกสภา อูมินซวยเนี่ยมารักษาการประธานาธิบดีภายใน1 ปีจะมีการเลือกตั้งใหม่มีคนจำนวนมากผู้นำทางความคิดของกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากเห็นด้วยกับการยึดอำนาจของทหารครั้งนี้เพราะตลอดหลายปีมีการปกครองของซูจีและพรรครัฐบาล NLD ซูจีได้ทำลายสิ่งที่ประชาชนต่อต้านไม่เห็นด้วย เป็นการกระทำที่แย่มากๆ มีฝ่ายไม่เห็นด้วยนะกับซูจี ตัวอย่างเช่นอะไรล่ะ ตัวอย่างเช่นซูจีไปเอาคนยุโรป ฝรั่งต่างประเทศมาเป็นที่ปรึกษา จำนวนมากถึง90กว่าคน แต่ละคนก็ต้องจ่ายเงินเดือนอย่างน้อยเดือนละ 2,000 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 60,000 บาท นะ ทั้งที่ประเทศเมียนมายากจนมากประชาชนยากจนมากไม่มีเงินแต่ซูจีเอางบประมาณชาติมาผลาญ ตลอด5 ปีของรัฐบาลซูจีเสียเงินไปมากทั้งที่คนพม่าเองที่เก่งๆมีความรู้ในเมืองก็มีมากซูจีไม่เอาไม่ไปปรึกษา เห็นแก่ชาติตะวันตก ประเทศเมียนมาอาจจะเอาแบบตะวันตกไม่ได้ เราไม่เหมือนกัน ชนกลุ่มน้อยก็มีมาก คนไม่มีการศึกษาก็มากตลอด5 ปีเนี่ยการปกครองของซูจีที่ผ่านมาบ้านเมืองไม่ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเลยงบประมาณที่ซูจีเอาไป ก็ไปปรึกษาฝรั่งเอามาช่วยการศึกษาดีกว่าไหม นะ ซูจีก็ไม่ทำ นะ ที่สำคัญซูจีไม่เห็นด้วย นะ กับพวกชนกลุ่มชาติพันธุ์ก็ไม่อยากร่วมมือด้วยไม่อยากเอาคนของกลุ่มชาติพันธุ์มาร่วมทำงานการเมืองในสภาซูจี ไม่เอาอย่างชัดเจนเลยดังนั้น รัฐประหารครั้งนี้ดี ดีมากเลย มากกว่าปล่อยให้ซูจีเปิดสภาแล้วตั้งรัฐบาลปกครองประเทศต่อไป นะครับ อันนี้คือ บทความบทหนึ่งของคุณนิพัทธ์พร เพ็งแก้วนะครับที่บอกว่าเธอเป็นนักสิทธิมนุษยชน นะผมก็เห็นว่า มันเป็นเรื่องที่ น่าคิดเหมือนกัน คือคิดว่าน่าคิดเนี่ยมันเป็นประเด็นไม่มากนะไม่ใหญ่ คือถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยอย่างซูจีจ้างคนมาเป็นที่ปรึกษา50 คน60 คนหรือ90 คนสุดแล้วแต่ใจเดือนละ 60,000 บาทต่อเดือนนะถ้าในความวิเคราะห์ผมนะ มันก็น่าจะจ้างมาอยู่นะเพราะพม่าเองเขาไม่ได้มีการค้าขายกับต่างประเทศ ก็จ้างมาเพื่อที่จะทำการค้าขายเศรษฐกิจจะได้รุ่งเรืองเท่าที่รู้เนี่ย GDP ของพม่าเนี่ยเติบโตนะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมา 7-8% นะครับเป็นเล่นไป คือถ้าซูจีอยู่ผมว่าพม่าที่อยู่แถวภูเก็ตนี่กลับบ้านแน่นอนเขาไม่อยู่แล้วครับไปบ้านเขาดีกว่าใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องมาหลบซ่อนๆอยู่ ใช่ไหม และที่สำคัญบอกว่าไม่เอา กลุ่มชาติพันธุ์มาร่วมงานก็ไม่น่าจะจริงเพราะว่า ซูจีเองเนี่ย นะครับเขาให้มุขมนตรีในรัฐต่างๆว่าจะเป็นมอนสเตทกะเหรี่ยงพวกนี้ นะ ต่อไปก็จะให้ปกครองตนเอง นะครับ มีอะไรตัดสินใจกันเอง จะบริหาร บ้านเมืองในกลุ่มชนกลุ่มน้อยก็บริหารเองแต่ว่าให้มารวมศูนย์อำนาจในเรื่องของการเงินการคลังและการทหาร เขาคิดอย่างนั้นนะครับ ที่ผมทราบมา ในการทำงานของซูจี นะครับทีนี้เขาก็ตั้งข้อรังเกียจว่าซูจีมีสามีเป็นฝรั่งอังกฤษ เพราะรัฐธรรมนูญนี่เขาไม่ให้ถ้าใครเป็นผู้นำประเทศแล้วเนี่ย จะต้องมีสามีเป็นชาวพม่าเท่านั้นแหละแต่ว่านี่เธอมีสามีเป็นฝรั่ง นะแต่เธอก็ไม่ได้ เป็นผู้นำประเทศนะครับแต่เป็นผู้นำในพฤตินัยโดยตำแหน่งแล้วก็จะมีประธานาธิบดีดูแลอยู่และเธอก็คอยอยู่เบื้องหลังนะครับส่วนที่ว่าเวลา เข้าไปพูดในรัฐสภานั้นเนี่ย ต้องพูดภาษาพม่าก็เป็นภาษากลางนะครับ นะถ้าคนนู้นพูดกะเหรี่ยงคนนู้นพูดมอญคนนู้นพูดไทยใหญ่มันจะรู้เรื่องไหมครับไม่รู้เรื่องดีครับทีนี้ เดี๋ยวก็เขียนกฎหมายไม่ถูกอีกใช้คำพูดอะไรดี ก็ถูกของเขานะผมว่า อันนี้ไม่ได้เข้าข้างซูจีนะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าทหารเนี่ยยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี 2505 มาแล้ว นะครับตั้งแต่ปี 2505 โดยนายพลเนวินยึดมาเรื่อย นะครับ พอยึดมาเรื่อยประชาชนก็อดอยากสิครับเห็นไหม อดอยากยังไงล่ะครับก็มาอยู่ประเทศไทยบ้านเรานี่ไงทั้งๆที่ตัวเองก็มีทรัพยากรธรรมชาติมากมายก่ายกอง ทั้งก๊าซธรรมชาติแถวแถวทวายนะผมเคยไปอยู่ที่เมืองกาญจนบุรีมาไม่นาน นะครับเคยแวบๆไปแถวๆนั้น ทวาย นะครับมีการนำก๊าซธรรมชาติมาขายขนมาจากนู่นแหละ ฝั่งทวายมาทางราชบุรี เห็นไหม คือทรัพยากรธรรมชาติของเขาเนี่ย มากมายและที่สำคัญก่อนหน้าที่จะมีการยึดอำนาจเนี่ย ท่านเคยเห็นว่ารัฐมอญไหมเขาเรียกว่ามอญ State ผมเคยเห็น ผังนะครับ ผังโครงสร้างรัฐมอญ State เนี่ย นะ คือแถวนี้ก็คือแถวทวายมะริดทวายแถวนี้นะครับเป็นเขตอิทธิพลของมอญ ก็เรียกว่ามอญ State ก็จะมีการลงทุนมากมายนะครับ ดูตามแผนที่แล้วมีศูนย์การค้ามีท่าเรือ มีสถานที่ท่องเที่ยวและธรรมชาติที่บริสุทธิ์ผุดผ่องโดยเฉพาะมะริดทวายแถวนี้ มีจำนวนมากถ้าเปิดขึ้นมากำลังจะเปิดแล้วตอนนั้นผมเห็นแล้วเห็นภาพแล้ว นะครับสวยงามมากครับยังเป็นธรรมชาติอยู่ บ้านเราเรียก virgin ใช่ไหมล่ะผุดผ่องภูเก็ตสู้ไม่ได้หรอกครับ นะตอนนั้นก็มีแนวโน้มว่าคนจะไปเที่ยวทางนู้นเยอะ นะพอปฏิวัติอย่างนี้หรือรัฐประหารอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันคนจะได้ไม่ไปมาบ้านเราต่อก็เป็นผลดีต่อประเทศไทยก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อพม่านะผมว่า นะครับมะริดนี่ถือว่าเป็นเมืองที่มีธรรมชาติที่สวยงามในสมัยนู้นถ้าย้อนหลังไปนะสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา การเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยส์ที่14การเดินทางจะไปกรุงศรีอยุธยาเนี่ย นะครับเขาต้องมาจากฝรั่งเศสใช่ไหมล่ะ นู่นแหละออกมาจากช่องแคบยิบรอลตาร์ไปทะเล มหาสมุทรแอตแลนติกเลียบชายฝั่ง ด้านตะวันตกของแอฟริกาอ้อมแหลมกุ๊บโฮปใช่ไหมล่ะเมื่อก่อนยังไม่มี คลองสุเอซ ก็อ้อมแหลมกู๊ดโฮปมานะครับก็ มาแถวเกาะสองเข้าทวายนี่แหละ เข้ามาลิดก่อนเข้ามาลิดมาลิดนี่เป็นดินแดนของสยามนะเมื่อก่อนเนี่ย นะ เอาสินค้าช้างม้าวัวควายอะไรขึ้นมาออกจากเรือก็เดินข้ามมาฝั่งประจวบ แล้วก็นั่งเรือต้องแนงต้องแนงเข้ามาที่ปากอ่าวไทยตรงนั้นแหละ นะถ้านั่งเครื่องบินก็จะเห็นใช่ไหมล่ะนั่นแหละเข้ามาตรงนั้นแล้วขึ้นมาผ่านบางกอกมา บางกอกนี่คือกรุงเทพนะครับตอนนั้นสมัยนั้นไม่ได้เจริญขนาดนี้เป็นเมืองหน้าด่าน นะสมัยนั้นสมเด็จพระนารายณ์เนี่ย ส่งทูตมา ได้รับการต้อนรับจากทูตของฝรั่งเศส นั่นแหละ เห็นไหมเพราะฉะนั้นมาลิดเนี่ย ถูกพม่ายึดไปแล้ว คำว่าถูกพม่ายึดไปตอนนั้นเราเสียดินแดนให้กับอังกฤษ พออังกฤษสิ้นอำนาจวาสนาแล้วมาลิก็เลยกลายเป็นของพม่าครับ คนไทยก็ตกค้างอยู่หลายคน ดีเหมือนกันล่ะครับถ้ายึดไปแล้วคือยึดอำนาจไปแล้วอย่างนี้คนก็ไม่ได้ไปเที่ยวพม่าละทีนี้ก็มาเที่ยวภูเก็ตบ้านเรานะครับ สำคัญอยู่ นะ คนไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปแต่ผมก็เห็นว่าจ้างพม่าพม่าจ้าง คนมาจากต่างประเทศมาเป็นที่ปรึกษา ผมว่าก็ใช้ได้นะ รู้ลู่ทางในการทำมาค้าขาย นะครับ และที่สำคัญเนี่ยทหารเขาไม่เอาครับ เพราะต่อไปนี้อิทธิพลของทหาร ในประเทศเมียนมาเนี่ยจะลดลงอย่างมาก จากการที่เคยใหญ่คับฟ้าก็เหลือจะนิดเดียว ติดตามตอนต่อไปนะครับกับหนึ่งถ้วยกาแฟทาง Podcast กับผมณรงค์ชื่นนิรันดร์ช่วงสายๆทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ